สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนะคะเม้าส์มันส์คันปากนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้นะคะ อยู่กับพี่เต๋านะคะ อยู่ด้วยกันทุกช่วงนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขานะคะ เราสนับสนุนโดยโรงแรม เอ็น ซิริ รีสอร์ทแอนด์โฮเทลนะคะ โรงแรมบรรยากาศอบอุ่นนะคะ น่ารักนะคะ ใครอยู่ย่านปทุมธานีลำลูกกา หรือใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะคะ อยากได้โรงแรมราคาย่อมเยาวจับต้องได้ ไม่ว่าคุณจะมาพักที่โรงแรมของเรา มีสระว่ายน้ำนะคะ มีห้องฟิตเนสนะคะ มีสถานที่จัดเลี้ยง มีห้องสัมมนานะคะ ไม่ว่าจะกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยนะคะ มาได้เลยค่ะนะคะ สามสี่ร้อย มาได้เลยนะคะ แล้วก็เราเพิ่ง renovate โรงแรมใหม่ไปเลยนะคุณผู้ชมนะคะ สวยงามนะคะ สัมมนา หรือจะจัดประกวดนะคะ หรือจะจัดเก็บตัวจัดเก็บกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายงามนางงามก็มาได้ด้วยเช่นเดียวกัน โรงแรมเอ็นซิรินะคะ บริหารงานโดยดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะ และเป็นสถานที่จัดประกวดนะคะ Miss Earth Thailand และก็เป็นสถานที่เก็บตัว Miss Earth Thailand ด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งพี่เลี้ยงนางงาม ทั้งตัวนางงามเขาก็พักกันที่นี่แหละคุณผู้ชมนะคะ บรรยากาศน่ารัก บรรยากาศอบอุ่นอาหารการกินอร่อยอร่อย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูง แล้วก็ราคาย่อมเยา ใครสนใจนะคะคุณผู้ชมสำรองห้องพักกับเราได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า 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 แปด สี่ เก้า นะคะ ย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า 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 แปด สี่ เก้า ค่ะนะคะ มากันที่ข่าวบันเทิงนะคะ กระแสของน้องเขาเรียกว่าน้องมาลัยแล้วกันเนาะน้องมาลัยซึ่งเคยเป็นนางงามแล้วก็สวยด้วยนะคะ แล้วก็มีทีมพี่เลี้ยงที่แข็งแกร่งเนี่ยนะคะ เขาก็ประกาศว่า Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะถ้าเกิดเราจับจุดตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยเหมาะกับเวที Miss Universe Thailand หรืออาจจะเหมาะกับเวทีนางสาวไทย หรืออาจจะเหมาะกับเวที Miss Earth เนี่ยเราก็สามารถที่จะตามหาฝันกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดนะคะหนึ่งในสมาชิกของเว็บทีแพเจียนนะคะ อย่างน้องเจสซี่นะคะ เป็นอดีตนางงามนะคะ แล้วก็จากกระแสที่น้องมาลัยเนี่ยนะคะ จะมาลง Miss Universe Thailand เนี่ยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าแรงมาก จนกูรูนะคะหน้าสวยนะคะหน้าสวยผิวพรรณดีเซ็กซี่นะคะ อย่างน้องเจสซี่เนี่ยนะคะ มาแสดงความคิดเห็นว่าถ้ามาลัยมาแล้วเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างในสิ่งแรกนะคะ เราไปฟังเจสซี่ให้คำตอบกันเลยดีกว่าค่ะ
คิดเห็นยังไงกับมาลัยกะคารมา เอ็ม ยู ที หาจังหวัดลงให้ได้ก่อนค่ะ ไม่คิดเห็นยังไงค่ะ มึงหาจังหวัดลงให้ได้ก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมาคิดเห็นกันเนาะ อาจจะโหนกระแสก็ได้ไหมคะใครจะไปรู้คะ เต็มที่ก็ เข้ารอบมันน่าจะเข้ารอบแบบก็น่าสวยอยู่ แต่แบบตัวเล็กอะ เวลาไปไปไปประกบกับคนตัวสูงๆอะมันก็จะตัวตัวเล็กเนาะติเก่งจังแข่งเดินกับเขาไหมล่ะเอาไหมล่ะคะเอาไหมล่ะคะ เอาไหมล่ะคะประสาทเนาะอีตะกะแบบเนี้ยติเก่งเราต้องไปแข่งกับเขาเหมือนคนที่ทำกับข้าวอ่ะให้เรากินแล้วเราบอกว่าไม่อร่อยแล้วเราบอกว่าติเก่งจังงั้นไปทำเองไปทำมาแข่งกับฉันทำไมกูต้องไปทำอ่ะมันจะธุระกูไหมอ่ะอีดอกยังมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมแบบนี้อีกอ่ะธุระไหมอ่ะอีควาย
<laughs> เจสซี่นะคะปัจจุบันเป็นไอ้นี่นะ <laughs> อาศัยอยู่ต่างประเทศ อยู่แถวๆต่างประเทศรันน้องเจสซี่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะช่วงนี้นะคะไม่ค่อยเจอเลยวันก่อนวันก่อนเจอนะ เออเมียงพระสุดฤทธิ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะหลายคนก็แย่งกันเป็นนะคะเจ้าของที่จะจัดประกวดในการประกวด Miss Universe ในปีหน้าแล้วนะครับมีกระแสข่าวลือว่าอาร์เจนตินาจะได้ไปนะคะแต่ที่นี้เนี่ยนะคะในการเป็นการจัดการประกวด Miss Universe เนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่ากระแสเนี่ยมันก็จะได้นะคะการท่องเที่ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะเพราะว่า Miss Universe มันเป็นเวทีอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็มันเป็นเวทีที่เรียกฟ้าเรียกฝนได้นะคะล่าสุดนะคะหนึ่งในผู้บริหารแล้วก็ผู้ถือหุ้นนะคะมิสเตอร์ราอูลนะคะราอูลเผยแปดประเทศดิวเป็นเจ้าภาพในการประกวด Miss Universe สองพันห้า เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะ สิบหก พฤศจิกายนเราจะประกาศเจ้าภาพ Miss Universe สองพันห้า สองพันยี่สิบห้า บนเวทีนะคะ ดิวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นอาร์เจนตินาหรืออาจจะมีประเทศที่ ขอภาพใหญ่เลยลันเป็นประเทศที่อาจจะดิวได้หนักกว่าจ่ายได้หนักกว่าเพราะว่า Miss Universe ไปจัดที่ประเทศไหนเนี่ยมันก็จะดังหมดนะคะ เผยชื่อแปดประเทศที่ดิวเจ้าภาพ Miss Universe แปดนะเธอ แปดประเทศนะเออหวังว่าคงไม่มีเพื่อนบ้านอาเซียนนะ เพื่อนบ้านอาเซียนคงไม่ได้ไปหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ Miss Universe เขาจะจัดแถวลาตินอเมริกานะ ตรงนั้นตะวันไม่เคยตกดินนะคะบางคนไปบอกว่าธุรกิจตกดินไม่ตกนะคะตะวันไม่เคยตกลาตินอเมริกาตะวันไม่เคยตกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะตะวันยังขึ้นโดอยู่เลยค่ะนะคะส่องสะท้อนอาลาอาลามอยู่นะคะล่าสุดอาร์เจนตินาหนึ่งในตัวเต็งเผยถามไปทางป๋าเผยว่าจะทราบภายในเดือนมกราคม สองพันห้า อ๋อนะคะก็ไม่รู้ค่ะเพราะตอนนี้แปดประเทศนะคะดิวมาที่จะขอเป็นเจ้าภาพในการจัดประกวด Miss Universe นะคะรอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะคะปีหน้าเนี่ยในเมืองไทยก็คึกคักเพราะก็จะมีนางงามหน้าเก่าหน้าใหม่ นางงามรีไซเคิลนางงาม reuse เนี่ยมากันเยอะแต่ที่มากันเนี่ยไม่ใช่นางงามนกหนูหมูแมวนะคะก็มีดีกรีระดับโลกด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางคนก็สวยมากบางคนก็เป็นไทยแท้สวยเหลือเกินบางคนก็เป็นสาวลูกครึ่งภาษาดีสมองดีบางคนก็มีเชื้อสายอินเดีย คนนี้ก็แฟนคลับเยอะนะคะ ทุ่มไม่อั้นนะคุณผู้ชมนะคะ คึกคักจริงๆนะคะ Road to Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลย เพราะถือว่าเป็นเวทีอันดับหนึ่ง เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะ กลับมาที่โรงแรม N s i r i Resort and Hotel นะคะ โรงแรมของเราจัดประกวด Miss Earth นะคะ Miss Earth Thailand นะคะ เป็นสถานที่เก็บตัวนะคะของเหล่านางงามนะคะทุกปีนะคะ และที่สำคัญโรงแรมของเรา renovate ใหม่นะคะ ใครที่อยากจะมาจัดเลี้ยง จัดงานสังสรรค์ จัดสัมมนา หรืออยู่ใกล้ๆแถวปทุมธานีลำลูกกานะคะ อยากจะได้ห้องพักที่ราคาย่อมเยานะคะ ก็สามารถที่จะมาติดต่อกับเราได้ เรา renovate โรงแรมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศสวยหรูนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายอบอุ่นนะคะ แล้วก็ทีมเซลล์ก็น่ารัก เจ้าของก็น่ารักด้วยก็คือดรน้องสิริการอ้นสงกรานต์นะคะ ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Earth Thailand ยาวนานที่สุดก็คือ สิบ ปีเต็มเลยนะคุณผู้ชมขานะคะทำสถิติไปแล้ว สอง มงนะคะ แล้วก็ผ่านเข้ารอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมนะคะ ส่งไปก็ตกแค่คนเดียวนอกนั้นก็เข้ารอบตลอดนะคะ ก็บริหารงานโดยดรน้อง ใครสนใจนะคุณผู้ชมนะคะ ติดต่อสำรองห้องพัก หรือติดต่อที่จะเอ่อสำเขาเรียกว่าช่วงปีใหม่เนาะคริสต์มงคริสต์มาสมาจัดที่เราได้เลยนะคะ เรายินดีด้วยราคาย่อมเยาค่ะนะคะ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สี่ สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า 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 แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า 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 แปด สี่ เก้า นะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมขานะคะ ช่วงหน้านะคะ ช่วงหน้ามาแล้วนะคะ จะหมูมิชาม วันนี้ป่ะ วันนี้รู้สึกไม่วันนี้มั้ง ที่เขาจะเป็นรอบ preliminary นะคะ สวยเยอะนะ บาปบุญนะ เห็นเขาเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนั้นนางงามเขาสวยเยอะนะคะสำหรับมิชามนะคะ อาจจะเป็นยังไงต่อไปต้องติดตามนะ แล้วใครจะใครจะเป็นตัวเต็งบ้างในการประกวดที่เวียดนามในครั้งนี้ ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ